กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Minoruya กันอีกแล้วนะคะ จากคลิปนั้นว่าประมาณ ปีกว่าที่ ไม่ได้ทำ The Sim Project หมู่บ้านเหล่าคนบาปนะคะ วันนี้ก็กลับมาทำตามความเรียกร้องของ แฟนคลับน้องสาวที่ ของน้องอะ่ะ ไม่ใช่แฟนคลับตัวเองอะ่ะ <laughs> คือเด็กเขาอยากดูก็โอเคมันแม้จะยอดยอดวิวไม่เยอะมากก็ทำนะคะ ก็ตอนนี้ก็มาอยู่กับโมเดลของ อี เจ นั่นเองนะ Minoruya นะคะ ก็ เออเดี๋ยวส่วน โมเดลเนี่ยไม่ได้ปั้นเองนะคะ บอกก่อนเพราะว่าเป็นคนที่ปั้นไม่ได้ตั้งแต่ อันนี้แล้วคือปั้นได้แหละ คือเราทำผู้ชายออกมาหล่อจากโมเดลเดิมของเขา แต่ผู้หญิงเราค่อนข้างที่จะ ทำไม่เก่งอะเลยไปโหลดโมเดลของ อ่าเพจเพจหนึ่งมาเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็ ชุดอะไรพวกเนี้ย ตอนนี้คือ หงุดหงิดมากกับการทำทรงผม ตอนแรกผมมีตอนที่เป็น มาสคอตเก่าใช่ไหมไม่ใช่มาสคอตเก่าหรอกเออมาสคอตตอนนู้นจะเป็นปล่อยผม แล้วตอนนี้จะเป็นผมมัดแบบมัดรวบอะค่ะ เป็นเป็นมัดเป็นเป็นเป็นมัดเกล้า หางม้าอะไรอย่างเงี้ย เป็นประมาณนี้เนาะ แต่ ที่จริงไม่ได้อยากให้ยาวประมาณนี้อยากให้ยาวแค่ประมาณ ไม่เกินไหล่มากแต่ ไอ้ทรงนี้อย่างยาวเลย ก็ไม่เป็นไรเราเอาทรงนี้ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะขัดใจบางจุดที่ตอนสร้างนะคะ ตรงที่ เรา ไอ้นี่เราโหลดของ คือไอ้พวกเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับเนี่ย ในใจคิดว่าโหลดมาเยอะแม่งโหลดมานิดเดียว แล้วเราต้องใช้แค่บางอันที่แบบพอใช้ได้ชั่วคราวไปก่อนเนาะ อ่ะทีนี้ก็อันนี้จะเป็นเหมือนชุดชุดมาสคอตอะตอนนั้นจะเป็นปาดไหล่แล้วเหมือนแบบ ใส่เสื้อกล้ามข้างในแล้วเป็นปาดไหล่ทับข้างนอกใช่ไหมอันนี้คือออริเนี้ยเปลี่ยนไปแล้วเนาะ เปลี่ยนเป็น อะไรนะ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแบบ เสื้อคอเต่า เหมือนเสื้อคอเต่า เอามาเสื้อคอเต่าแต่ปาดไหล่ข้าง ปาดไหล่แบบไม่ไม่เปิดตรง ตรงกลางอกนะ จะปาดเป็นตรงหัวไหล่ แต่อันเนี้ย มันไม่มี มันมีปาดไหล่ข้างเดียวก็เลยเอาเป็นปาดแม่งครึ่งหนึ่งเลย ตั้งแต่โชว์ไหล่ลงมาถึงตรงหน้าอกแต่ไม่ไม่เยอะมาก เออ ประมาณนี้ แต่สีขัดใจมันไม่มีสีม่วง ตอนนี้สีกางเกงเนี่ยชอบมากเลยเว้ย แต่หาเสื้อไม่เจอ ไม่ได้โหลดเสื้อมา แกฉันอยากได้ ฉันอยากได้เสื้อมาก ก็เลยเอาเป็นกางเกง เพราะว่าตัว มีไม่ชอบกางเกงขาสั้น มาสคอตก็จะไม่ใส่ขาสั้นหรือกระโปรงสั้นมากๆ ไม่เอานะคะ อ่ะ ก็รองเท้าอีก ไม่ได้โหลดรองเท้ามา เลยต้องไปหารองเท้าผู้ชายมาใส่ด้วย สุดท้ายก็ได้เป็นรองเท้าผ้าใบแบบของของของไอ้นี่มั้ง อันนี้อะไรก็ไม่รู้ไม่ได้มา เนี่ยเป็นรองเท้าผ้าใบนะคะ ของน่าจะเป็นของซิมเดิม โอเค มันก็จะประมาณนั้นนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ถามเข้ามาอีกว่า ไม่ใช่ถามดิ น้องน้องก็อยากให้เล่น ก็ก็จะทำคลิปคนอื่นๆในแก๊งเดิมของเราต่อไปนะคะ แก๊งอะไร แก๊ง แก๊งนั่นแหละสี่สหายคล้ายจะเป็นลม ไม่ใช่สี่สหาย มีเจ็ดสหายนะคะ แต่คนค่อนข้างที่จะมาเล่นน้อยมากๆ ก็เหลือแค่ประมาณสี่คน สี่สหายคล้ายจะเป็นลม <laughs> นั่นของตาเอกไม่เอา เราจะไม่พูดถึงเขา ก็ประมาณนั้นแหละ เออ แล้วก็ ก็ ก็จะพยายามทำให้ครบทุกตัวนะ ส่วนของนิจิ เอ่อ อีฉันคิดว่าอีฉันจะสร้างใหม่ เพราะว่าตัวเก่าของนิจิหายไปแล้วกับการคอมตอนนั้นนะคะ ก็เลยว่าจะต้องสร้างให้จิใหม่นั่นเอง บ้านด้วย ที่จริงอ่ะ ทุกอย่างทำเสร็จหมดแล้วเว้ย แค่ไม่ได้อัพ ตัด เออ เหลือ เหลือ ตัดต่อ ตัดกำลังตัด กำลังตัดของ ของ ของอย่างเช่นของน้องเอ็มเงี้ย น้องเอ็มตัดเสร็จแล้ว สร้างเสร็จแล้วทั้งบ้านทั้งโมเดล ทั้งตัวละครตัวซิม หาย เพราะตอนนั้นคือกำลังกำลังจะวางแผนที่จะอัพ เออ หายตอนที่ หายพอดีเลย ก็เลยแบบ ไอ้นี่ อันนี้คือขัดใจแม้ปิดปาก <laughs> พูดแล้วก็พูดเรื่องซิม ขัดใจแม้ปิดปากมาก แม้ปิดปากอันนี้มันแบบ มัน มัน มันนูนออกมาก็เลยคิดว่าไม่ปิดดีกว่าเนาะ ก็ตกแต่งด้วยเล็บนะคะ เล็บดูตอแหลมากอีเจ อีเจเล็บดูตอแหลมากๆเลยค่ะ อืม แล้วก็เรามาต่อเรื่องไอ้นี่ต่อเนาะ ก็คงทำให้ครบและให้จบนะคะ ส่วนบ้าน เดี๋ยวค่อยไปถามเขาใหม่ว่าเขาอยากได้แบบไหน เดี๋ยวจะไปดีไซน์เขาเอง ดีไซน์แล้วเขาว่าดีไซน์ แต่ แต่พรุ่งเนี้ย พรุ่งเนี้ยน่าจะได้ cast ต้องรีบตื่นมา เพราะว่าต้องทำการบ้าน เพราะว่าอีเจกำลังจะเปิดวิทยาลัยแล้วกำลังจะเปิดเทอมนะคะ ส่วนน้องๆคนไหนที่กำลังจะเปิดเทอมนะคะ สู้ๆนะคะลูก เชื่อว่ารัฐบาลเขา เชื่อว่ารัฐบาลโดนไหมเนี่ย เชื่อว่ากระทรวง เขาเรียกอะไร กระทรวงการศึกษาคงไม่ใจร้ายกับเด็กให้เด็กเรียนถึงเจ็ดวันหรอกเนาะ เพราะว่ามัน มันเหนื่อยอะ เชื่อหลายคนยิ่งเด็กแบบเด็กสายสามัญน่าจะเหนื่อย เพราะว่ามันน่าจะอัดหลายวิชามาก ทั้งเคมีฟิสิกส์ วิทย์คณิต สังคมประวัติศาสตร์นู่นนี่นั่นเนี่ยต้องเรียนอะไรอีกใช่ไหม เชื่อว่าเหนื่อยเหนื่อยมากๆ ต้องเหนื่อย ก็ไม่อยากให้เด็กเหนื่อยอะเนาะ เพราะเราเคยผ่านจุดจุดนั้นขนาดเรียนแค่ห้าวันแต่ผ่านตอนประมาณม.ต้นเนี้ยม.ต้นเราก็เรียนหนักแล้วเราเรียนเคมีฟิสิกส์ อะไรอีกวะ วิทยาศาสตร์อะไรแบบเนี้ย เราว่าหนักแล้ว ยิ่งม.ปลายสำหรับบางคนเรียนสายสามัญเนี่ยหนักกว่าเดิมอีก ก็สู้ๆนะคะ แล้วก็ส่วนอีตัวเจ้เนี่ย อีตัว อีตัวเจ้หรืออีตัวมิเนี่ย เรียนสายอาชีพเนาะ เรียนทวิภาคีนะคะ ก็ เชิญชวนให้มาเรียนสายอาชีพไหม แล้วแต่ความต้องการของ แล้วแต่คนนะคะว่าอยากจะเรียนหรือไม่เรียน เพราะว่าสายสามัญกับสายอาชีพนี่มีข้อดีและข้อเสียแตกแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเนาะ แต่จบมาได้งานทำทั้งคู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม อ่ะเอางี้ดีกว่า พูดพูดว่าได้งานร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมใช่ไหม สายสามัญเขาจะเก่งด้านคิดวิเคราะห์ ทำด้านอะไรอ่ะเขาเรียกว่าทฤษฎี เพราะเขาเรียนเขาไม่ค่อยได้ปฏิบัติสักเท่าไหร่สมัยก่อนนะ สมัยนี้ไม่รู้ปฏิบัติไหม แต่ด้านสายอาชีพเขามีทฤษฎีครึ่งหนึ่งปฏิบัติครึ่งหนึ่งแต่ปฏิบัติเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าเด็กสายอาชีพต้องออกฝึกงานเป็นเดือนๆ อย่างก่อนตอนปีสามอีเจ้ไปฝึกงานประมาณเกือบสามเดือนไปฝึกงานข้างนอกที่ไม่ใช่ในโรงเรียน และเราได้รู้ว่าสังคมการทำงานเป็นยังไง มันเลยง่ายในการปรับตัวและใช้ชีวิตมากกว่าเนาะ ส่วนปีปวสเนี้ย เจ้เรียก <laughs> ฉันจำตัวเองว่าเจ้อะอีเจ้เนี่ยเลือกเรียนในทวิภาคีคือเราเรียนไปทำงานไปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม มันไม่เกินมันไม่แทบจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มหรอกคือเราเรียนอะเรียนวันเดียวแต่ทำงานคือหกวัน เก็ตเนาะ คือ ถามว่าหนักไหมหนักนะ การเรียนวันเดียวและทำงานหกวันไม่มีวันหยุดนะลูก แล้วแต่ว่าทางทางที่ทำงานเนี่ยเขาจะให้เราหยุดหรือเปล่า แต่อันเนี้ยคือ จะเก็บเงินไปเรียนต่อที่มหาลัยที่ค่อนข้างจะใช้เงินหนัก เงินเยอะอะแล้วเราไม่อยากให้พ่อเราไม่อยากให้แม่เราเนี่ย หนักมากใช้แบบ รับภาระหนักมากเกินไปก็เลยต้องทำงานอย่างหนักนะคะสำหรับน้องๆที่คิดว่าตัวเองไหว ทำงานได้ค่ะก็ สู้ต่อไปเนาะสำหรับคนที่มาต่อสายอาชีพก็สามปี สามปีกับอีกสองปีปวสจะเรียนหรือไม่เรียนก็ได้สำหรับปวส แต่ที่เรียนเนี่ยคือเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็กรอบเกาะ เขาเรียกว่าอะไรกรอบกอบโกยเงินเข้ามาในตัวนะคะให้มันเยอะขึ้นนะคะอะไรประมาณนี้ก็ ประมาณนั้นเลยส่วน โอเคก็ประมาณนี้แหละสำหรับทุกคนที่กำลังจะเปิดเทอมก็สู้ๆนะคะแล้วก็เพลงที่เปิดอยู่อาจจะได้ยินเบาๆเพราะว่าไม่กล้าเปิดดังมากเป็นเพลง ตอนแรกจะไปเอาเพลงประกอบคลิปแบบตึ๊ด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 น่ารักน่ารักอะแต่ตอนเนี้ยคือเรา move on จากเพลงเนี้ยไม่ได้เลย เขาปล่อยมาเกือบสองสัปดาห์เกือบสองอาทิตย์สามอาทิตย์อะและด้วยความที่ไม่ได้เช็คอะไรมากอะ พี่เขาปล่อยเพลงมาแล้วเรารู้สึกเรา move on ไม่ได้แต่เจ้าของเพลงจริงๆอะปล่อยมาสองเดือนนะแต่พี่เขามา cover ซึ่งอีฉัน move on จากเพลงนี้ไม่ได้เลยจริงๆฟังวนตั้งแต่บ่ายสองแล้วตอนเนี้ยกี่โมงตอนเนี้ย หกโมงครึ่งสามสิบสาม มึงอีฉันยังไม่สามารถ move on จากเพลงนี้ได้นะคะก็เดี๋ยวดิฉันจะทิ้งลิงก์ของเพลงพี่เขาไว้ด้วยขอขอโทษค่ะที่ อาจจะต้องขอเลยไงแต่ด้วยความที่รีบทำคลิปอะ เลยแบบขอยืมก่อนนะคะพี่เพลงพี่แบบมัน move on ไม่ได้จริงๆอะ มันฟังแล้วรู้สึกว่าตัวเองโรคจิต <laughs> มันมันแบบอายก็โรคจิตมากโอเคก็ประมาณนี้เนาะก็ฟังเพลงของพี่เขาไว้นะคะแล้วก็ เออแล้วก็อะไรอะแล้วก็ชมคลิปนี้ให้จบนะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามา ชมแล้วมาฟังอีเจ้คนนี้บ่นยันจบคลิปไม่ถึงจบคลิปหรอก กับจบคลิปนะคะขอบคุณมากค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Project หมู่บ้านเหล่าคนบาปนะคะ The Sims สี่ ไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
ทั้งนั้นให้ตอนนี้มันเป็นความฝัน ดวงตาคู่นั้นที่มองจ้องมา ดูสดใสทว่าช่างว่างกลวงเปล่าฉันคิดว่าฉันสามารถทำให้มันสะท้อนภาพของฉันและเปล่งประกายมากกว่านั้นลองดูไหมอืมต้องยอมรับว่าเธอน่ามองแต่ไม่รู้ทำไมกลับดูเหมือนว่าไร้ชีวิตชีวาฉันคิดว่าฉันสามารถทำให้มันมีสีสันขึ้นมาแค่เพียงลองเอื้อมมือไขว่คว้าตัวฉันไว้ ให้ฉันปิดปากเธอไว้แล้วเธอจะลืมทุกสิ่งให้เธอโยนปล่อยวางทิ้งทุกเรื่องที่หนักหนาในใจทิ้งไปก่อนไม่เห็นต้องแบกมันไว้ไม่จำเป็นต้องคิดอะไรอย่างน้อยตอนนี้ให้เธอลิ้มลองกลืนกินฉันแล้วให้ฉันกลืนกินห่วงความคิดของเธอทำให้โลกใบนี้เลือนลางและพร่าเบลอไม่เป็นไร ตรง ของเธอคือฉันไม่ต้องสนอะไรทั้งนั้นให้ตอนนี้มันเป็นความฝัน ทุกถ้อยคำของเธอช่างหวานหวานเหมือนดังลูกกวาดบาดใจจนแทบจะขาดทำมาจากใจทำไมไม่รู้เลยฉันคิดว่าฉันสามารถทำให้ปากเธอหวานยังซื่อตรงได้มากกว่านั้นโว้ลองดูไหมทำไมต้องเสียเวลามาคิดหาคำพูดอะไรสักนิดแค่ให้ฉันได้เข้าไป